สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาต้มมะระนะคะ ต้มมะระยังไงไม่ให้ขมนะคะ ต้มจืดมะระนะคะ เราก็มีนี่ค่ะหมูสับหมักนะคะ เราจะยัดไส้มะระนะคะ อันนี้มะระที่เราหั่นแล้วก็ล้างไว้แล้วนะคะ แล้วก็เอาหมูสับมายัดไส้ไว้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็เอายัดลงไปนะคะ เอาตามจำนวนที่เรายัดได้นะคะ แต่มะระเราก็หั่นไว้เราจะต้มหมดนี่เลยนะคะ เป็นคนที่ <laughs> ทำแล้วทำทีเดียวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ยัดลงไปนะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ อันที่เหลือก็ต้มไปเฉยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราน้ำแกงนะคะ น้ำแกงเราก็ต้ม แล้วก็ปรุงรสไว้เลยนะคะ ใส่สามเกลอนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เรา ที่เราตำไว้แล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้ปรุงรสให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะระใส่แล้วเราก็จะปิดฝาแล้วก็ตุ๋นไปเลยนะคะ เพื่อมะระเราจะไม่ขมนะคะ อันนี้เราก็ปรุงรสในน้ำแกงของเรานะคะ ชิมกันนะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอามะระใส่ไปเลยค่ะอันนี้นะคะ เราจะไม่คนนะคะ อันนี้เป็นมะระที่เรายัดไส้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามะระเราจะขมไหมนะคะ อันนี้ที่นี่มะระที่เราไม่ได้ยัดไส้นะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะแล้วเราจะปิดฝาแบบแง้มๆไว้นะคะ ตุ๋นมะระไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปิดฝาแบบแง้มๆไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะไม่คนค่ะ ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้จนกว่ามะระจะสุกนะคะ นะคะ หลังจากที่เราใช้เวลาตุ๋นมาครึ่งชั่วโมงนะคะอืม อร่อยมากเลยค่ะ ไม่มีความขมเลยนะคะ เรามีผักชีเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ เด็ดใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ เราก็สามารถ คนได้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ต้มมะระไม่ให้ขมนะก็ก็คือต้มแล้วปรุงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ